สำหรับวันนี้มีคนขอมาว่าขอให้โปรโมทช่องใช่ไหม ได้สิครับ ไม่มีปัญหา แค่เข้าไปในนี้แล้วก็กดตรงนี้ โอเค นี่คือการโปรโมทช่องนะครับท่านผู้ชม ช่วยไปตามเด็กผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับ นี่น่ารักมากเด็กคนนี้ สวยโคตรๆเลยครับ โตไปเจ๊ต้องไปเดินนางแบบให้ได้นะ อย่าตกนะ อย่าตกรอบ
มันไม่มีให้ เดี๋ยวเรือทำมาที่ ไปไหนกัน
ช่องนี้ไม่มีวิดีโอเหรอ ก็น่าสงสารเขานี่ เด็กคนนี้ก็วาดรูปสวยนี่นะ โปรโมให้แล้วนะครับ ไปติดตามให้เขาด้วย แล้วก็อีกคนหนึ่งด้วยนะ จากการสิ่งตอบแทนที่เขามาติดตามผม เข้าไปแป๊บนึง ขี้เกียจเข้าไปดูในช่อง เพราะว่าผมติดตามนานแล้ว แล้วก็คนนี้ไง ติด ผู้ติดตามน้อย ไปติดตามให้เขาด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้เขาหน่อยเด้อไม่แน่เขาเป็นผู้ชายเขาเป็นคนอังกฤษหรือคนไทยกันแน่ผมไม่รู้สิเพราะว่าเขาต้องชื่อเขามันมีคูดูวายะฮานะบีซิอย่างว่าผมฟังมันพูดว่าออกอะโห มีนาก็ไม่รู้จักจะหัดพูดอะไรเลย ฉันเกลียดเรื่องที่มันมีคำว่า X โอเยครับ โอ้ยไปติดตามให้เขาก็แล้วกันนะขี้เกียจพาก ปากนี่มันพากไปเยอะ ไม่นะพระเอกกู เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะชื่ออะไรวะ พระเอกกูไปแล้ว อะไรวะชื่ออะไรวะที่มันเป็นแฟนกับไอ้กระต่ายตัวนั้นมันชื่ออะไรวะ
เอานี่ไปสร้างบ้านด้วย
ที่โรงเรียนแพลวมันมีแก๊งอะไรไหม
มี
แก๊งอะไร
มันอยู่กับอีไอ้อ้วนนั่นแล้วมันก็
แก๊งชื่อแก๊งอะไร
มันไม่บอกชื่อแก๊งแต่มันอยู่เป็นแก๊งเลย
ถ้าเป็นแก๊งน้ำชายก็คงจะดีสินะ
ทำกันได้ไง
เป็นอีอ้วนเนี่ยนะ
อนิเมะ แม่งพี่อะไรวะ อีเจ๊คนนั้นก็มาด้วยหมาป่าคนโปรดกู ทำได้ไงมันทำได้ลงคอคนดู
เฮ้ยกระต่ายคนเนี้ย เหมาะเนาะจริงไหม คิดว่าคนนี้ได้อยู่ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่ นี่ไม่ได้ไม่ได้ เป็นผู้ชายแกจะมาสะบัดหางอย่างนี้เอ้ยนี่ได้ไหม
น่าจะได้
โอ้ก็น่าจะได้อยู่มันเอว
อีอ้วน
<laughs> โคตรไม่สมควรได้เลย อุ้ยไม่ได้อะ
พี่กูไปหมดแล้วอนิเมะฉัน
พี่ฟังเองมันไปหมดแล้ว
<laughs> คนนี้ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้อ่ะอนิเมะนี่มันกำลังดังอ่ะเมื่อกี้ที่สต็อปอ่ะ อย่าปรากฏภาพพี่ผมมานะ อือหือ มึงนี่ไปไหนแล้วเนี่ย อู้ เออว่าไลกุชี่ไลกุชี่ไม่เห็นเลย ไลกุชี่อยู่ไหน ไลกุชี่อยู่ไหน อ๋ออ๋อแป๊บนึง เออไลกุชี่ไปไหน โอ้ ขึ้นลงพุงเลย ดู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  ตรงนี้ก็ได้ ไปดูสิ พี่ไลกุชี่จะมาไหม อ้าวมาทำไมเนี่ย เห็นไหมพี่ไลกุชี่ไม่มาดีเลย แหม อีเจที่อยู่ในอนิเมะที่อีตุ่นฟ้าชอบไม่ก็มา อีพวกนี้แม่งรวมแต่พวกสัตว์ พวกที่มันเกี่ยวกับหมานะ หรือไม่ก็พวกเจ้าป่า อ้าว เจ้าชายทะเลนี่ตัวมึงเหรอ โอ้โห อย่างเท่ อะไรกุชี่ ไปทำไม <laughs> ไลกุชี่ ไปทำไม มันก็ไม่ได้แพ้กันเลยว่ะ รอให้คนหมดเลย เอ้า ไอ้นี่ก็ไปด้วย โอ้โห เอาแล้วพี่หมาคนนั้นที่มันเป็นเมียของไอ้เจ้าชายทะเลมันอยู่ไหนวะ เจ้าชายจระเข้ก็มา โอ้ย ต่างคนต่างเผ่าพันธุ์ นกก็มา มังกรก็มา หมาก็มา เอาแมวก็มา มึงมาจากไหนวะเนี่ย มากันทั้งต่างเผ่าพันธุ์ พี่ไลกุชี่อย่าไปออกเดทแบบนั้นนะ มันไม่ดีเว้ย ไม่อย่างนั้นเขาประจานชาวบ้านชาวเมืองก็ตายหากันหมดเลย ซวยกันทั้งบ้านทั้งเมืองสิยะ อย่างนี้ใครมันจะรู้ได้ไง เอ๊ะ ไลกุชี่ คราวหน้าไม่ต้องไปเต้นให้เมียดูนะเว้ย ไม่รับรองเมียมึงดึงกางเกงในขาดเลย